สวัสดีครับ ผมหลังเกม channel นะครับ และสำหรับคลิปนี้ผมยินดีเสนอ ตลาดซื้อขายนักเตะในวันสุดท้าย ฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง เริ่มที่ข่าวแรกนะครับ แฟรงค์แลมพาร์ดเปิดตัวเป็นผู้จัดการทีมเอเวอร์ตันคนใหม่ โดยเซ็นสัญญาเป็นเวลา สอง ปีครึ่ง เชลซี ประกาศปล่อยตัวติโนอันโจริน ตัวรุกดาวรุ่งให้กับฮันเดอร์ฟิลด์ทาวน์ยืมตัวไปใช้งานจนจบฤดูกาล เรนเจอร์บรรลุข้อตกลงคว้าตัว อารอนแรมซี่ จากยูเวนตุสด้วยสัญญายืมตัว พร้อมมีออปชั่นซื้อขาด และเรนเจอร์จะช่วยจ่ายค่าเหนื่อยของแรมซี่ด้วยส่วนหนึ่ง บอร์นมัธเซ็นสัญญากับแนทฟิลลิป เซนเตอร์แบ็กจากลิเวอร์พูลในรูปแบบการยืมตัวจนจบฤดูกาล จากการรายงานของฟาบริซิโอ โรมาโน นิวคาสเซิลเปิดตัวบรูโน่ กิมาเรส กองกลางจากโอลิมปิกลียง ด้วยค่าตัว สี่สิบ ล้านยูโร บวกโบนัสที่ แปด ล้านยูโร และจะเซ็นสัญญาจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด เอเวอร์ตันประกาศคว้าตัวดอนนี่ ฟันเดอร์เบก มิดฟิลด์จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปร่วมทัพ ด้วยสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาลนี้ โดยไม่มีการใส่ออปชั่นซื้อขาดเอาไว้ เบรนท์ฟอร์ดประกาศคว้าตัวคริสเตียนอีริกเซนมาร่วมทีมด้วยสัญญา หก เดือน เบอร์ลี่ประกาศคว้าตัววูดเวกฮอสจากโวบวกถาวร ด้วยค่าตัว สิบสอง ล้านปอนด์ บวกโบนัส พร้อมเซ็นสัญญา สาม ปีครึ่ง โอลิมปิกลียง บรรลุข้อตกลงในการยืมตัว ตองกีเอ็นดอมเบเล่จากสเปอร์ไปร่วมทีม พร้อมมีออปชั่นซื้อขาดในราคา หกสิบห้า ล้านยูโร จากการรายงานของฟาบริซิโอ โรมาโน บียาเรอัลบรรลุข้อตกลงคว้าตัว จิโอวานนี่ โรเซลโซ จากสเปอร์ในรูปแบบการยืมตัวไปใช้งาน จากการรายงานของฟาบริซิโอ โรมาโน เอเวอร์ตันบรรลุข้อตกลงคว้าตัว เดเล่ อัลลี่จากสเปอร์ ไปร่วมทีมในตลาดซื้อขายนักเตะรอบนี้ จากการรายงานของฟาบริซิโอ โรมาโน เอซีมิลานพยายามที่จะเซ็นสัญญากับเรนาโต ซานเชส กองกลางของลิวในช่วงโค้งสุดท้ายด้วยราคา ยี่สิบห้า ล้านยูโร พร้อมโบนัส ตามการรายงานของสกายสปอร์ตอิตาเลีย แต่การเจรจาต้องล้มเหลว เนื่องจากความต้องการค่าแรงที่สูงเกินไปของนักเตะ ราฮิม สเตอร์ลิง ปัจจุบันเหลือสัญญาค้าแข้งในถิ่นเอติฮัดอีกแค่ สิบแปด เดือน ซึ่งทางสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้เตรียมพิจารณาปล่อยตัวเขาออกจากทีมหลังจบฤดูกาลนี้ ถ้าหากดาวเตะวัย ยี่สิบเจ็ด ปี ปฏิเสธต่อสัญญาใหม่กับสโมสร เดอะมิเรอร์และ บี บี ซี รายงานตรงกันว่าโอบาเมยังจะย้ายเข้าสู่คัมป์นูอย่างถาวรเลย โดยเดอะกันเนอร์พร้อมโละเขาออกจากทีมแบบฟรีๆทันที หลังจากนักเตะยอมลดค่าเหนื่อยลงมา โดยที่บาร์เซโลนาจะเซ็นสัญญากับโอบาเมยังในเบื้องต้นจนจบฤดูกาลนี้ และมีออปชั่นต่อได้อีกหนึ่งปี ก่อนจากกันไปในคลิปนี้ถ้าหากชอบฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ